สังขารทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมดับไป ไม่มีสังขารอะไรจะอยู่ค้ำฟ้าตลอดไปเป็นธรรมดา ทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สิ่งทุกชีวิตต้องจนมุม ขอให้ดวงวิญญาณของผู้วายชนม์จงไปจุติบนสรวงสวรรค์ในสัมปรายภพด้วยเทอญ ขอดวงวิญญาณอย่าห่วง จงหลับให้สบาย